มาเด้อกินลาบนกเป็ด
ສະບາຍດີປີໃໝ່ພີ່ນ້ອງ Merry Christmas ສະບາຍດີປີໃໝ່ ມາໃໝ່ອີກແລ້ວມື້ນີ້ <laughs> ມີລາຍການເກີດຂຶ້ນເນາະຂ້າງໃນ ໄປຊົມໄປຊົມ
ลุ้นเลย
สิบเก้านี่บ่ได้มาสิบเก้า ยาออก
ມາໃໝ່ເລີຍເດີ້ບັດນີ້ເດີ້
มาใหม่หรือบ่
ມາໃໝ່ເຫັນເລີຍ
เป็ดเลย
ໂອ້ ມື້ນີ້ມັນມີລາຍການຫຍັງອີກມື້ນີ້
ເອີໄປຍິງເປັດມາ ເປັດ ເປັດປ່າ ເປັດປ່າ.
ອາຈານ ອັນນີ້ປີ້ງເປັດຢູ່ດົງໂດກເດີ້
เป็ดเขาเป็ดเขาเป็ดเขา
ໄດ້ຫຼາຍບໍ່ໄດ້ຫຼາຍບໍ່
ສິບເກົ້າໂຕ.
ໂອ້ໂຖໂຖ
ได้ให้เมียตายเมียเปิดผู้เมียผู้
ເມື່ອບຸຍພາດກັນໄປເນາະລຸງເນາະ.
ມື້ນີ້ໄດ້ກິນລາບເປັດເລີຍ.
ເປັດປ່າ ເປັດປ່າ.
ເປັນໃຜໄປຍິງນຳແນ່ນີ້ ໄປຜູ້ດຽວຫວາ?
ໄປຜູ້ດຽວແລ້ວເນາະ.
ແຂງຂອງແທ້.
ຈັງຫວະ
ໄປແຖວໃດໄປແຖວໃດຢູ່?
ຮະ?
ໄປຍິງແຖວໃດ?
ໂອ້ຍ ແຖວປ່າພຸ້ນນະເນາະ ພຸ້ນແມນໂດຕາພຸ້ນແຫຼະ ແມນໂດຕາ ກໍໃຫ້ເຂົາຍິງພຸ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ ສຽງຟັກລາບໃຫ້ປະເທດດອງ.
ເອີ ປານກັບປານປານດອງເວີຍ. ຄ່ອຍເດີ້ ຄ່ອຍເດີ້.
ສຽງຟັກລາບໃຫ້ກໍຄົນເຮັດດອງຢູ່ເມືອງລາວ.
ໂອ້ຍ ບຸນນະ
ກິນໄວ້
ໂອ້ ກິນເບຍລາວຢູ່.
ມີຫົວໃຈໄໝນີ້? ໂອເຄ ຫົວໃຈກິນກັບເບຍລາວ ສຸດຍອດ ເຫັນບໍ່?
ຄ່ອຍເດີ້ ຄ່ອຍເດີ້ ວ່າຊັ້ນ.
ເປັນຫ່ວງໄມ່ໃช่
ເອີ ແລ້ວເປັນຫ່ວງເປັນໃຍອັນນີ້
ບໍ່ແມ່ນເປັນຫ່ວງ ບໍ່ບໍ່ໄດ້ກູຮູເດ້ ແຕ່ວ່າ
ເພາະວ່າມັນບໍ່ມີອັນນັ້ນເດ້ ເພາະວ່າມັນມັນຢູ່
ສັ້ນນະ ມັນຊິສະເທືອນ.
ແຕ່ກໍຕາມດອກ ເຂົາມີໝູ່ເຂົາຈະມາໃຫ້ອີກ.
ຄ່ອຍແນ່ ຄ່ອຍແນ່ ເອົາມາໄຟໂຕ.
ໂອ້ ເຮັດລາບຄືຊິເຮັດດອງ ມີດອງເກີດຂຶ້ນເນາະ.
ດອງນ້ອຍ ດອງນ້ອຍ
ດອງນ້ອຍ ດອງນ້ອຍ.
ບໍ່ແມ່ນ ແຟນແຟນອົກແຟນເອົາເມຍໃໝ່ ອົກຫັກ ແຟນເອົາເມຍໃໝ່ ອົກຫັກ.
ຕົວບໍ່ໄດ້ຊື້ບໍ່ໄດ້ຊື້ເພາະຕອນນັ້ນ
ກິນລາບນົກມື້ນີ້.
ເອີ ລາບນົກ ຜົວ
เขามีໝູ່ດີ.
ຜົວໃຫຍ່ບໍ່ຮູ້.
ຜົວຜົວຜົວເກົ່າຊິເອົາເມຍໃໝ່ບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ບໍ່ ຜົວນ້ອຍຊິເອົາເມຍໃໝ່.
ໂອ້ ເອີ
ກໍເລີຍອົກຫັກ ຊິກິນລາບເປັດມື້ນີ້.
ເອີ
ແກ້ແຄ້ນ.
ແກ້ແຄ້ນຜົວນ້ອຍຄືຜົວໃຫຍ່.
ແກ້ແຄ້ນຜົວນ້ອຍ ຜົວໃຫຍ່ບໍ່ຢູ່.
ຜົວນ້ອຍຊິເອົາເມຍໃໝ່ວ່າຊັ້ນ.
ອືມ ຜົວນ້ອຍຊິເອົາເມຍໃໝ່.
ຜົວນ້ອຍບໍ່ເກ້ມເດີ້.
ໂອ້ຍ
ນ້ອຍກັບມາຮອດ ນ້ອຍມາຮອດ.
ຜົວນ້ອຍກັບບໍ່ເກ້ມກັນວ່າ.
ນ້ອຍຜົວນ້ອຍມາຮອດ.
ເຮົາຄືຊິຕື່ນຍຸບຢູ່ນະ.
ຜົວໃຫຍ່ເລີຍມັນນ້ອຍຈອຍ.
ໂອ້ຍ ແມ່ນບໍ່ເນາະ?
ไอ้จิ๊ดนี่คือสิเป็นได้แค่โจรเนาะ ผัวเพอบ่
เป็นโจร
มันคือบ่สุกบ่เลย
มันก็เด็ดขาก่อน
อืมยังเลือดอยู่
ไปเข้า
กินเป็ดสำลาบ่
เป็ดสำลาลองเบิ่ง
มึงก็บ่เห็นตีมันออกคลิปนะมัน
มาตื่นอยู่
เออมาก่อนเนาะไปมาก่อน
เขาไปยางคนเดียวเขายางคนมา
เอาแม่พอเอาแม่
บ่ต้องกินบ่เป็น
เห็นบ่
เนี่ยบ่เป็นกันนะว่ะ
เพื่อนเจ้าว่าวิมองนั่งผู้คอยยืนก็ได้ ผู้คอยสปอร์ต
มันบ่ยากเนาะเขาอยากไปเนาะแต่จุบันเฮาตั้งบ่มีคนมาก็ยังนั่งได้
ครับผมเอาผู้ใดสิประมูลเอาก็ได้มื้ออื่นนี่ป่าเงินไผ่ประมูลเอานวดจกสลากเอา
ใครจะได้นั่งเนาะ
บ่แล้วบ่นะเฮือนไหวเฮือนไผ่
แข็งแล้วตัวนั้นน่ะกินได้เจ็บมือหมดแหละกำลาย
ของฟรีสุดเลยเขาว่าเอามา
เจนซี่บ่เลย
บ่เขาเอามามันก็คีบอันนี้นะคันเดียวอยู่พุ่นก็มีอันหนึง
มัน
อันนั้นร้อยบ่ได้นี่น่ะ
อันนี้มันแข็งนะตัวนี้นะอันนั้นมันสปริง
โอ้อยู่แถวแถวมอเทิร์นนั่นเรื่องเบิดกันหลายเติบ
เออตัวไปซื้อได้เพิ่นเนาะ
บ่เป็นเก่าบ่เป็นเก่าไว้
ว้ายบ้ามันมีของมีแต่ของดีๆแล้วนะ
มีแต่ของดีๆ
ของดีๆมีแต่ของแพงๆไอ้อยู่นั่นทำไมกาแฟกระจอกละร้อยสองร้อยเนาะ
อยากเบิ่งหน้าเมีย
ต่ำหลายคน
คนนี้รักไปผู้หัวมันเกิด
ไปห้าเลยเสียงหลายโอ้เยอะดิ
สมน้ำหน้า
ไปมื้อนี้ไปบ่
ไปไปบอกเจ้าหนัก
ค่อยก็อยากเข้าวีโดคนดังอะนะ
บ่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 นี่ก็บ่แห้งนะนี่นะ
เป็ดเป็ดเป็ดปลายิงมาเก้าโตเป็ดปลามือกินป่าปลา
ไปเอามาเด้อ
เดี๋ยวตัวนี้แหละ
บ่มื้อนี้
เมเนเจอร์บริการ
เจอเมเนเจอร์เมเนเจอร์ไม่ใช่เมเนเจอร์
มีแต่หนักมีแต่หนักมีแต่หนักอันนั้นแม่ครัวด้วยนี่
เมเนเจอร์บริการ
ดอกน้อย
เคยเข้ามาได้เด้
อย่าฟักดังละตี
เคยกับมาหรือว่าเมื่อกี้นี่
ยังว่าฟักลาบจะฟักแห้งอะไรแม่มันจะได้แบ่งเพื่อนอื่นไหม
เขาสิได้ยินบ่
ได้ยิน
ຍິງຈັ່ງຊີ້ນີ້ແຮງຫ່ວງຄັກ.
ข่อยยังบ่ได้นอนอย่าว่าคันแม่นเขาเขาออกไปหันไปนี่บ่นอนอย่าว่าเสกเออเสกอยู่หั่นแหละบ่ได้นอน จนเท่าเขา
ตับไตใส่พุง
เขาเข้าเฮือนพุ่นแหละ
โทรหามันก็ว่าเออจะน้อยเมื่อหวยหนึ่งโมงยังสิบ่ฮอดเฮือนสิบสองโมง
อืม
พอกับสองโมงครึ่งจะฮอดเฮือน เขาเว้าใส่เพิ่นเจ้ากินเบียร์เหล้าขวดใดมันคือพาเจ้าหลงเพิ่นหัว เอาไปห้องนั้นได้เพจสองโมงมื้อเช้าเพจปอกหัก
ใส่หมวกก็เลย
เขาเอาส่งมาให้ไปพอเอาเมื่อตัดให้ได้เลยส่งบ่เขาสิลองแล้วให้เจ้าผัก
กระทินนี่กระทินนี่กระทินนี่มันเป็นอะไร
คือจังว่าอานาเมียไอ้ต้นไปเอาว่ามันยังบ่แก่ผักบ่มันแก่กระเทินบ่
เบิร์ดเราเหรอ
เสียดีจอเจอบ่ได้เบิ่งเนี่ย
เวเดอร์เราเขาเพิ่มเราเลย
เสียบ่
เวเดอร์
เวเดอร์ดิถ้ามันเสียแปลว่าได้ number one pick มันนะ
แต่ว่าฟาเฟิร์สเรา
เออเดี๋ยวเฟิร์ส number one pick over นะ
ต้องเสียเลยเว้ย น้ำก็เสียคุยกันนะเว้ย
โอ้ยหลายกับผู้ใจเนาะมันกลางเนาะ
ได้
มันผู้ว่าโอ้ยอยากเมื่อนะ
เจ้าได้เมื่อแก่เว้าอะไรยัง
ไม่ได้ขายเจ้าต้องขายต้องขาย
เป็นบ้าบ่ได้เป็นอยู่เป็นบ้าบ่คอยแข็งแรงยังไงบ่
เยอะแยะเยอะแยะ
แม่ได้นอนบ้านถือรถโตที่มันถือนอกก็เลยบริเวณแก่
มันถือกับปืนเมื่อไรเมียจะห้ามได้หรอ
โอ้ย
โอ้ยเว้าเว้ายำยำยำมีโมเฮ้ย
บ่ขึ้นรถทันโอ้ยข่อยเบ้าเล่นซื่อๆเลยเด้อ
แล้วเขาบอกอย่างนี้
เออรถข่อยเบ้าเออ
หาไปเด้อ
ข่อยเบ้าเล่นอืม
คนเฮาก็ต้องมี
มีงานละโหด
ต้องมีไม่ตายแล้วก่อนนะ
ใส่เท่าละน้อยจะเพิ่ม
แล้วเจ้าก็ใส่ปุกใหม่ก็คุณต้มเงี้ยนก็
บ่แม่นสิปลุกบาดเดียวแล้วเนาะค่อยเพิ่ม
แต่ว่าตัวมันต่างกันบ่ตัวมัน
บ่ no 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 โตสีเหลืองข่อยต้องเอามาต้มใหม่นะ
ต้ม
เอาตามมาใส่
เอายังเอาแป้งนัว
I got that. เดี๋ยวจะเอามา
อุ้ยอุ้ย
เสียลูกไม่เกิด
เอามือเห็ดพอแห้ง
อ้าว
เอาได้สักก่อนนะ
เป็นยังดอก
มือเดียวกันเลยส้มมือกัน
สาวมือเดียวแล้วสอง
โอ้ยมันถนัดเลยเนาะสองมือโลด
เพราะเราของหน้าจ้ะ
ปาก
มา
โอ้ยเห็นหน้าแล้วจามพอดีโอ้ย
ไม่
โอ้ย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 
เอ้ยเขาอาบน้ำอยู่บ่ล่ะ
บางทีบ่
โอ้ย
อาบแม่อาบยังได้อยู่ผู้เดียวเม้นกับเม้นผู้เดียว
เตรียมตำบักหุ่ง
เอาจังหน่วยจ้ะนี่
โอ้หอดเด้
เป็นนอกว่าพระสูตรอะไรประเทศ
มันก็ทราบว่ามันทั่วแล้วใส่มือเดียว
โอ้ยมันกระสุนไอ้ซีมือแม่เบิร์
โอ้ยมือเดียวก็ได้
หัวเจ้าก็มักแซ่บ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 แม่กินเมื่อหางเลยเด้
เผ็ดบ่
พอดี
โอ้ยตาย
โอ้หอมกินหวยๆเด้อนี่นะ
พร้อมข้าวคั่ว
อืม
ก้อยซีมไปอย่างมันอยู่ว่าเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยังก็อยากไปทางเลิกแล้วหน่อยๆเข้มๆบ่มีเลยเข้มอย่างเดียว
มาถ่ายคลิปเด้อผู้ใดสิถ่ายน่ะบ่มีมือถ่ายให้
ได้ตัดได้แล้วถ่ายอยู่
แล้วถ่ายแล้วก็ไล่เราไป
แต่ก็บ่ได้ใส่หลายเด้
เสียงก่อนนะ
ที่ไหนแล้วบอกเรือบอก
ซิมเบิ่ง
คนที่ว่ากินนะ
บอกว่ายังบอกเราว่าเขายังผักเลย
ลืมบ่
จางบ่
อย่างน้อยหนึ่งคนเราโมเผ็ด
บ่เป็ดเอาบักพริกผงซะอีกสำหรับข่อย
แล้วเขาจะกินเผ็ดอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยสร้าง
โอ้ย
เอาบักพริกดิบเขาก็มีอยู่ใส่รถ
อ้าวฝ่ายนี่แม่คอยอันคนลาบเผ็ดลาบ
ซีมบัดนี้
ใกล้สิสำเร็จแล้ว
ลาบยังไง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ลาบลาบหมกเป็ด
แม่ครัวรุ่นนี้เน้นแป้งนัว
เพราะว่า
ຂາດແປ້ງນົວບໍ່ໄດ້
ใส่หลายแซ่บหลาย
ເພາະຂີ້ຄ້ານແພ້ນະ
ໂອ້ຍວ່າຕະຫຼົກເນາະ ຮັລໂຫຼ ຮອດໃສແລ້ວ
เรียกมันเราได้นี่
ຮະ
ນີ້ແກງເບິ່ງລະໃຊ່ລະ
ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ
ຕັກໃຜຕັກມັນບໍ່ໄອ້ລຸ້ນ
ຖ່າຍຢູ່
ແກງນີ້ເຮັດໄດ້
ก็ต้องไผ่ต้องมันเปลือง
ໂອເຄ ເອົາຖ້ວຍໃຫຍ່ ເອົາຖ້ວຍໃຫຍ່
ເພິ່ນວ່າແຊບໆເດີ້
ໂອ້ຍໂອເຄຢູ່ບໍ່ລະ
นั่น
ໃສ່ໃສ່ເອົາເຈ້ຍເອົາເຈ້ຍ
เออมันทอดใส่ละ
ເດີ້ຮອດຍາມກິນແລ້ວເດີ້ດຽວເວລາ
โอเคบ่ล่ะเป็นจังซี่
ມາໂດດລູກໝາກພິກເດັດ
ที่ไปขอขอถ้วยได้ไหมของไก่เลย
ตัวนี้วะ
ถ้วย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 
ถ้วย
เจ้าของไก่
ອັນນີ້ວົງສາມັກຄີ
เอ็มเอ็มที่วัน
เบียร์เจ้าว่านี่เบียร์ไป
เขาเขากินแล้วแบบนี้เนาะ
เข้ามาได้เข้ามาได้เออ
ອັນນີ້ຮ້ອນ
กินร้อน
ของเขาได้หัว
ซีมซีมลาบเป็ด ลาบเป็ดลาบไก่ลาบแซ่บ
เบิ่งแหน่เป่าให้
เบิ่งลองชิมเบิ่งชิมหน่อยหนึง
เขาซื้อมากินก็มาบ่ทันเนาะ
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอด
แซ่บแซ่บ
โอ้ดีกว่ากินก่อนเว้ย
มาสิเป่าให้มา
มาเป่าให้
มือนี่ไผสิฮับเอาเนี่ยเรื่องป่านี่นะ
กดไลค์กดแชร์
นี่สิฮับเอานี่
แชร์
จะเป็นหินค่ะ
ເຂົ້າໃສ່ດັງ
ອາກາດ
ประกาศมาใส่ต้มมาหลายๆเลย
เด้อผู้ใดจะกินผักสดน่ะก็เด็ดกินแล้วเด้อ
ຜັກນັ້ນກິນຄັກ
กินผักเด็ดกินรอดเด้แฟชั่นเด้เขาจะมาฝากมีคนมาด้วยนี่ถ้าบ่แม่นคนก็เป็นแขก
เฮ้ยมามาแล้ว
เอ้
พอดีพอดีพอดีกำลังลงมือกำลังลงมือ
มาเด้อกินข้าว
มาฮะกำลังกำลังกำลังลง
ตักเอาดีแล้วไปเอาตำ
ถือจังหวะถือจังหวะ
ມາແລ້ວຄັບເປີດເອງເດີ້
แล้ว
จะได้
อ่าถือได้ถือได้
ขาเจ้าได้หนีเขาเปิด
ขาจะฟูๆนะ ฮัลโหล
เอ้ยของเผ็ด
สบายดี ปากกันอยู่ซื่อๆเขาเจ้าบ่ฮู้หยังเว้าเอออยู่ซื่อๆอย่ามาเว้าให้มีปากมีเสียง
ลาบเป็ดป่ามานี่เนาะคักคักคักอืม
สบายดีของป่ามันต้องมี
เอามาเจ้าเอามากินเขา
แต่ว่าเรื่องเรื่องก้อยนี่แซ่บแท้ว่ารู้ว่าต้องมีดอก
เอาแต่ข้อมูลเนาะแล้วจะไปกินของเขาได้เก็บข้อมูลอยู่
กินอยู่ในก็มี
มันเป็นใจเฮาได้หมอสตีฟนะเพราะว่ามึงจะกินเรื่องของป่าของดง
เจ้าบ่กินบ่ กิน
ใจมันสิปึกนะ
มันกินอยู่ตัวนี้ก็หอบคนบ่กิน
กูเห็นแต่มันกินซอสเสร็จมันบ่กินอะไรนะกินแต่เป็ดก่อน
นี่ว่าเจ้า
กินอยู่พุ่น
เรียกกินเรียกใส่กรอกมึงติด
เรียกว่าทนนะบ่มีของมันหนักเลยนี่ปิ้งปีกันยังอยู่เลยตรงนี้เลย
เขาให้นกนี่ไปยิงไข่มือละเจ็ดโตแต่ว่าเขาได้สิบเก้าโตคนสิบบาท
เสืออยู่กลางก็มา
เขาตู่อยู่มาเอง
ถ้ามาเป็นตุ๊กป่าเขาให้ทันโตมาเอาจนเต็มคุเลย
คนลูกกินได้ทั้งสองสามขวดก็มี
โอ้ยนะ
เออก็คือบางสตีฟน่ะ
เออ
เอาเอาเราให้ได้เออเออให้
กินเป็นเนาะ
ให้บันไดต้านน่ะโอ้ยเห็นนอนระบบปากไหนเรากินแน่เราเราคนหิวจนได้เฮียมันตั้งเฮ็ดใส่เรานะคน
สตีฟใส่กรอก
มันสตีฟสตีฟนะบ่กินให้เป็นสองสามขวด
ให้แล้วเออ
เอาใส่กรอกมา
ใส่กรอกข่อยถือมาแซ่บบ่
หรือว่าก็ต้องแกล้งกัน
มีเดียมนะมันเผ็ดแต่หันมีเดียมนะ
ต้องแกล้งกัน
เออมีเดียมมันเผ็ดบ่
มื้อนี้สิได้สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้สิได้ดื่มน้ำเขาอยู่บ่มื้อนี้
สาม
จะเบิ่งไว้ให้กิน
ทางทุนเด้
I don't cook anymore.
ทุน
ไม่
แต่ละทางว่ามื้อนี้เพิ่นกินอยู่บ่เราปีนี้นะโอ้เขามีหลายเนาะ
ฮ้อน
ยี่มีนะ
ພໍແລ້ວ
กินแล้ววะ
ເອີ ເອົາທັງນີ້ແຫຼະ
เอาเอาน้ำอยู่ไว้น้ำซุปกัน
เขาบอกว่าอย่างนั้นเขาว่าเรื่องบีบีพุ่นนะ
ไปเบิ่งสีมันจังว่าไผ่จังไผ่อยากแท้วะนี่
เขาเจ็บไหมบอกเขาสอย
คนหลวงเขาซอยเลยว่า
หวานนั่นนี่นะแม่มาหวาน
เป็นไงเหรอ
ຈັກ
What about what about last night?
What about last night?
Uh huh. That's the name.
I like that.
<laughs> What about last night? ไม่เจ้าได้
What about tonight?
What about tonight? No, what about last night?
ເອີມັນກໍຕ້ອງໄດ້ເລີຍມັນກໍຕ້ອງເຢັນແລ້ວ
The next one ຢ່າລືມເດີ້ Don't worry about tomorrow.
ຄັນຄັນມາໃຫ້ເຮົາເຫັນແລ້ວກໍຢາກທີ່ກັນໄດ້ຕັນກໍດີ
เอาสนิทเนาะ
ອ່າເອົາໃສ່ໃສ່ນະ
สนิทเชียวสนิทสนิท
ໃສ່ໃສ່ນະ
ເປັນຫຍັງກໍໄດ້ນະໂຕະ
ຮະ
ຕັ້ງໃຫ້ເປັນຫຍັງກໍໄດ້
ເປັນຫຍັງກໍໄດ້
ເປັນຫຍັງກໍໄດ້
ເປັນ cutting board ກໍໄດ້
ເອີ
ເປັນບ່ອນນັ່ງກໍໄດ້ ເປັນບ່ອນຍ້າຍເຫຼົ້າກໍໄດ້
ອືມ
ເປັນບ່ອນຢືນກໍໄດ້
สี่ห้าห้าสี่บอสนี่
ເອົາເອົາເລີຍວ່າຂອງເປັນເຈົ້າຂອງມັນນັ້ນໃຫ້ກິນຫຼາຍກວ່າໝູ່ນະ
ไหนเด้อ
ເມົາດອກກິນກິນບໍ່ມີເມົາດອກອັນນີ້ຂອງຢາດີ
พอพอละพอดีสิบ
ສອງສີ່ຫົກແປດສິບສິບສອງ
หลังใส่
ສິບເອັດເປັນຍັງວ່າຊິບໍ່ກິນຂອງ ຂອງ
ດຽວ ເດີຄ່ອຍຖາມເມຍເພິ່ນເດີຈຸກໄປບໍ່
ໂອ້ເອີມັນບໍ່ຄູ່ກັນເລີຍເນາະ
ບໍ່ອີຫຼີໄດ້ບໍ່ຮັບບໍ່ແທ້ບໍ່ນັ້ນບໍ່ໃຫ້ກິນເລີຍນີ້ເພາະວ່າຜູ້ໃດກໍໄດ້ຄົนบ่ได้จนให้คือเอา
โอ้ยวันนี้เว้าไอ้ย่องก็ได้กินเบิดน้ำเจ้า
ບໍ່ຍອມຈະໄດ້ວ່າ
อยู่ซื่อๆอย่าอย่ามาแซมแต่
ມັນເລື່ອງຂອງຜູ້ຊາຍຜູ້ຊາຍເອີເຈົ້າເຈົ້າມີທ່າຮັບເອົາຫັ້ນນະ
ວ່າຄົນບໍ່ໄດ້ມັກກິນໄປບໍ່
ເຈົ້າມີທ່າຮັບເຄາະນະເຈົ້າເລື່ອງຂອງເຈົ້ານະເຈົ້າຮັບເຄາະນະເອີເອົາໃຫ້ເອົາໃຫ້ຕັ້ນສອງຈອກເດີ້ເອີເອີມື້ອື່ນຈະຟັງເຫດຜົນຜົນຜົນງານ
ร้านนั้นบ่มีเหล้าก็ยังได้อยู่
ໂອ້ກັບບໍ່ວ່າເນາະເອີປົກກະຕິແລ້ວແຫຼະ
ขี้นี่เลย
เราคนแข็งแรงเด้
ກິນສອງຈອກບໍ່ໄປຮອດບ້ານນະລົດຈອດຢູ່ໜ້າບ້ານນີ້ນະຄຸບກັນນີ້ຂອນກໍແຕກກໍເລັກກໍເລັກ
ທີ່เราบ่เป็นที่เราบ่เป็น
ມັນດຶງຕີນໄອ້ຕັນຟາດກໍຟາດປອງດຽວແຕກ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 ເລີຍ ซีกันเดย์แล้วตีนไอ้พันนะ
โอ้ยมีแต่ตีนขาผีก็ดีเนี่ยตายแล้วเนาะ
เมียแล้วหลับเลย
เดี๋ยวยังเฮ็ดได้
ไอ้พันแล้วรายงาน
ถามมาทุนเลยถามมาทุน
เก่า
เอานี่หน่อยหนึ่งตัวนี้ผมว่าสติ
เฮ้ยพอกันทอกันนั่นแหละ
พอกันนั่นแหละหยุดนั่นแหละ
ทอกันนั่นแหละ
เอาไปแล้วทางนี้ทางนี้ที่
พลาเด้
เจ็ดเจ็ดไอ้ตัวนี้
เอา
ทีมันนี่หน่อย
เอาไอ้ตัน
Thank you, thank you.
ยังไง
ดีแมง
หน่อยหนึ่ง
โอ้ยบ่น้อยหรอนี่
โอ้ย
เฮ้ยไปให้หน่อยคนหักกันให้
อ้าว
กูแหละ
กันพอกัน
อ้าว
ยกเลย
Happy New Year เนอะ
เอามือเช้าฟังผลเด้อฟังผลงาน
เอาบุรจอกเขานั่นแหละว่าไฮไลท์
อันนี้ยังเรา
สามสิบปีเนาะว่าสามสิบปีสามสิบปีพุ่นไหน
มันก็สินับแค่
สามสิบมือยังบ่หอด
มาตัวก็ยังเป็นหน่อยก็ที่
มันคมดีเนาะ
มีกำไร
แมสเตอร์
นั่งสูงบ่ได้เจ็บโลดเนี่ยนั่งคือโตเจ็บโลด
นั่งเนี่ยไม่เจ็บเลยใช่ไหม
โอ้ยขาย่อนเนาะ
ถ้ามันนั่ง
โน่นั่งคือตัวเดียวขาย่อนแล้วปวดโลดต้องได้นั่งคดหน่อยหนึ่งคด
มันต้องไปยืนต้องไปใต้นะ
I have to go somewhere.
คนมัน
นั่งคู่เขาผู้เจ็บบ่
ก็แตกแล้วเข้าเลย
เป็นยังเป็นว่า
ที่
เขาก็เขาเขาไม่กินครับ
โอ้ยเครื่องนั่นไปหาลิ้นปูลิ้นผา
ต้องเก็ตคู่กิน
ไปเขาที่บ่ได้
เดินเดินสองมันเออสั่นมันอีก
ไอ้ยะสบายดี
ได้ได้กินน้ำเนี่ยเด้อ
โอ้คนลาว U S A จะแนะนำอ่าช่องคนลาวคนลาวไลฟ์แต่แม่
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อย่าลืมอ่ะ subscribe ให้คนลาวไลฟ์เด้อคนลาว in U S A เด้
Thank you เด้อ
อยินบ่ยินบ่คนลาว in U S A
คนไทยอยู่คนไทยอยู่
กดไลค์กด subscribe ให้คนลาว U S A เด้อ
บอของเงินตัว
ບັດນີ້ຫຼັງຈາກອັນນ່າດື່ມອັນນ່າບີບອກມັນມີແລ້ວ ຂ້ອຍຢາກເມືອຢາກຫຍັງເລີຍ.
ເອົ້າ
ໂອ້ ມັນທຳງານດີແລ້ວເນາະ.
ກິນເຫຼົ້າບອງມີມີແລ້ວຈະເມືອແລ້ວບັດນີ້.
ຂ້ອຍຢາກເມືອແລ້ວບັດນີ້ຂ້ອຍ.
ເມື່ອເມື່ອສອບເບິ່ງຜົນງານໄດ້ເນາະ.
ຢາກນອນເດ້ ກິນມີມີແລ້ວຢາກນອນ.
ຂອບໃຈເດີເຈົ້າພາບ ໄປໃສລະເຈົ້າພາບ ເຈົ້າພາບໄປໃສລະ?
ແນ່ ເຈົ້າພາບນະ ເຈົ້າພາບ ກິນບີມີແລ້ວ
ກິນບີມີແລ້ວຂ້ອຍຢາກເມືອຢາກຫຍັງເລີຍບັດນີ້ເດ້.
ໂອ້ ດີຕົນເມຍເດ້.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ດີຕົນເດ້.
ຕົ້ນຜົວຕິ.
ເອີ ຈັ່ງໃດກໍອົດເອົາເດີ.
ຜູ້ເຖົ້າເຮັດດົນເດ້.
ຜູ້ເຖົ້າເຮັດດົນ.
ບໍ່ ຜູ້ເຖົ້າເຮັດດົນໄດ້ຊາວ ຊາວນາທີ ຊາວນາທີ ຊາວນາທີກໍຫົວເຂົ່າ.